ในคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะมีการนำเสนอว่าคุณพ่อจรูญและคุณแม่หทัยจัดทำโรงงานขึ้นตั้งแต่พศไหน แล้วก็ นำเสนอลงว่ามีโรงงานอะไรบ้างที่อยู่ในเครือของเรา อย่างเช่น โรงงานน้ำตาลแห่งแรก
อ่ะ
โรงงานเกษตรไทยรวมผล
อ่ะ
ไทยไทยเอกลักษณ์
มันอย่างงั้นเลย
ค่ะ แล้วก็มี แบบ กำลังการผลิตให้เราดู แต่ก็ไม่ได้จำได้หมดนะคะ จะเป็นแบบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีโรงงานเยื่อกระดาษที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
โรงงานเอทานอล โรงงานไฟฟ้าชีวมวลค่ะ
จ้ะ
ค่ะ จากการที่ได้เข้าไปเรียนรู้ในฐาน ฐานนี้นะคะ
อืม
ก็รู้สึกว่า ในการทำงานแบบเป็นทีมนะคะแม่
ค่ะ
คือ เขาฝึกเราให้กล้าแสดงออกค่ะแม่ แบบ
อ๋อ
ในการเลือกประธานประธานกลุ่มอย่างนี้เขาบอก ใครใครอยากเป็นประธานกลุ่มมั่งไหนทุกคนลองเลือกซิอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ
แบบฝึกความกล้าฝึก
อ๋อ
แบบทำงานเป็นทีมกล้าแสดงออกค่ะแม่
จ้ะ
แล้ว
อืม
แล้ว ช่วงเวลาที่ทำงานเป็นทีมตรงนั้นเล็กๆก็รู้สึกว่าทุกคน แบบอาจจะยังไม่ คุ้นชินกันหรือว่ารู้จักกันดีมากนักก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าพูดคุยกันแต่ก็ยังแบบช่วยกันทำงานค่ะ
อืม
แบบ
เนาะเป็นธรรมดาไม่ว่าเพราะว่าขนาดว่าทำกิจกรรมที่เห็นตัวกันเป็นๆอย่างเงี้ยยังยังบางทีก็บางคนก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอันนี้ยิ่งแบบว่ามาด้วยโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็มีบ้างอันนี้เข้าใจค่ะให้อภัยโอเคเข้าใจ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ยังให้ความร่วมมือกันนะแม่เราเราช่วยกันพิมพ์ช่วยกันนำเสนอด้วยแม่เป็นความรู้สึกที่ว่าดีมากเลยค่ะตรงนั้นนะคะ แบบไม่รู้จักกันแต่ว่าก็ช่วยกันพิมพ์เนี่ยเองตรงนี้ดีไหมเองคิดว่าตรงนี้ควรเอาไปเสริมตรงนั้นดีไหมก็คือแบบ
อืม
แสดงเห็นถึงความสามัคคีของทีมอะค่ะถึงจะแบบว่าไม่ได้พูดคุยกันมากนักแต่ทุกคนก็ช่วยกันทำงานค่ะ
อ๋อ กลุ่ม C ฟังไว้ด้วยนะคะกลุ่ม C ที่ผ่านมา
ค่ะ
อ่าต่อไปลูกแซว
อ่า
ค่ะ
มีอ่ามีอะไรต่อเลยลูกเชิญค่ะ
อืม
เห็นท่าน
เพื่อนๆในกลุ่มมีใครอยากจะนำเสนอหรือพูดอะไรไหมคะ
เห็นท่านวิทยากรประจำฐานบอกว่าเรามีอะไรจะเสนอแม่ด้วยไหมคะ มีเพจอะไรด้วยใช่ไหม
ตอนนี้อาจารย์ขอโทษนะคะตอนนี้อาจารย์สุกัญญาค่ะกำลังแชร์เพจที่เด็กๆทำเอาไว้อยู่ค่ะ
ห้า เอ้ยถามจริงนี่ทำเหรอ
ค่ะ
Why
แต่ว่ามันไม่ทันเวลาค่ะแม่มันก็เลยยังรู้แบบบางส่วนยังไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้เป็นใบงานใบที่สองนะคะ
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับสโลแกนที่เด็กๆคิดขึ้นมาค่ะ ให้กับกลุ่มบริษัทของเราค่ะ
อ๋อมีกลุ่มสโลแกนนะคะขอบคุณท่านอาจารย์ทิพย์สุดานะคะอาจารย์ กล้วยอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะอาจารย์ อ๋อมีการคิดสโลแกนก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปด้วยกันก้าวคนละก้าว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเราต้องก้าวเดียวกันค่ะแม่
อ๋อก้าวเดียวกันโอเคเคทิสกรุ๊ปเขียนถูกต้องใช้ได้เลยนะคะแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแม่ชื่นชมนะคะแต่เพียงแต่ว่าแม่ขอฝากไปถึงกลุ่ม
<laughs>
ซี นิดหนึ่งนะคะ
ยังย้อนกลับมาอีกเหรอครับ <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้เอ่อ บัฟอะไรกันนะคะดูเขาก็มีเพจด้วยโอเคมีอะไรนำเสนอแม่อีกลูกช่วงนาทีสุดท้ายค่ะ
ค่ะ ว่า ขอพูดความรู้สึกได้ไหมคะเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะหมดเวลา
อีก โอเคเชิญเลยค่ะ
ค่ะแค่สามวันนะคะที่ว่าทำการอบรมมาค่ะแบบก็มีกิจกรรมสนุกให้ทำหลายกิจกรรมตอบคำถามได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็รู้สึกว่าผูกพันกันมากขึ้นค่ะแม่ อาจจะยังไม่รู้จักเพื่อนครบทุกคนแต่ก็แบบได้พูดคุยกันอยากให้มหาลัยเปิดไวๆค่ะ เราจะได้เจอกัน